สวัสดีชาวราศีพฤษภแล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีพฤษภ ดาวราหู เป็นดาวในหนึ่งชื่อเสียงบารมีความมั่นคงแข็งแรง การที่จะประสบ โชคใหญ่ ดาวราหู หนึ่งในดาวที่สำคัญ ใครที่มีดาวราหูเด่น ก็อาจมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งทักษะดีตำแหน่งดีแล้วดาวพฤหัสบดี ตัว ส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมดีโอ้โหท่านถือว่าเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มาก บารมี ผู้ลากมากดีมีบารมีสูงเลย นะคะเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาก็เจริญเติบโตได้หรือ เป็นคนที่หลายสิ่งหลายอย่างไม่สมบูรณ์แบบคุณก็อาจจะเจริญเติบโตได้ทุกอย่าง มีดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูเข้ามาเกี่ยวข้องในดวงค่ะแล้วดาวราหูซึ่งเข้าสู่เรือนภพ ที่เกี่ยวกับคำว่า กัมมะ นะคะ กัมมะคือภารกิจหน้าที่การงานการกระทำซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำดีหรือทำชั่ว เขาจะบังคับ ดาวราหูจะบังคับให้ท่านทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านนะคะว่า คุณน่ะจะถูกบังคับทำเรื่องอะไร นะคะ ดาวการเดินทางตัวที่สองก็คือดาวเสาร์เข้าสู่เรือนภพที่สิบเอ็ด นะคะเสาร์เข้าสู่เรือนภพที่สิบเอ็ดเรือนภพที่สิบเอ็ดมันคือเรือนแห่ง ด้านบวก มันคือการขยาย มันคือโอกาส ที่จะ ดาวเสาร์คือ กิ่งก้านสาขาของต้นไม้ ถ้าเราปลูกต้นไม้ ถ้าต้นไม้เจริญเติบโตเราจะชอบใช่ไหมคะ แล้วหน้านี้หน้าทุเรียนเลย ปลูกทุเรียนแล้วก็อยากจะให้กิ่งก้านสาขามันออกเยอะๆลูกมันจะได้เต็มพวงเต็มต้น ขึ้นอยู่กับพื้นดวงหนึ่งภารกิจหน้าที่การงานที่คุณจะได้ทำ เขาจะให้คุณทำอะไร ดาวเสาร์ซึ่งเป็นกิ่งก้านสาขามันมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตหรือไม่เพราะดาวเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดีของคุณมากเจ้าเรือนภพสุภะ เจ้าเรือนภพที่เก้าซึ่งมันคือความเจริญเติบโตความเชื่อมั่นความศรัทธาของคุณหรือความต้องการของคุณ นะคะ ก็พื้นดวงส่วนบุคคลเป็นตัวตัดสิน แต่ธรรมชาติของดาวเสาร์ มันเป็นดาวรถสิบล้อ คุณสังเกตสิ คุณสังเกตนะ รถสิบล้อเกือบทุกคัน มีดาวเลขมีดาวเสาร์เลขเจ็ด ในทะเบียน มันเป็นสิ่งที่ Amazing มากทำไมเขาจัดหมวดหมู่รถบรรทุกเป็นเลขเจ็ด แล้วมันมาเชื่อมโยงกับหลักโหราศาสตร์ได้ยังไง คนที่ฝ่ายทะเบียนขนส่งเขาก็คงไม่ได้คิดหรอกเขาก็จัดหมวดหมู่แล้วสุดท้ายมาลงที่เลขเจ็ด ธรรมชาติของดาวเสาร์รถบรรทุกรถบรรทุกมันต้องหนักมันต้องเหนื่อย อ่า คนดวงดี คุณกำลังจะสร้างโปรเจกต์โครงการงานกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างคอยดึงรั้ง ถ้าทำถ้าทำสำเร็จ ชีวิตของท่านก็เจริญเติบโต อันเนี้ย ก็ต้องวัดกันที่พื้นดวงชะตาส่วนบุคคล ตัวที่สามที่ท่านขยับ ก็คือดาวพฤหัสบดี ธรรมชาติของดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาว ที่เกี่ยวกับโอกาสของคุณแต่ หลังวันที่สิบสามพฤษภาคม ท่านเข้าสู่ตำแหน่ง แค่ห้าเต็มสิบ คะแนนของท่านแค่ห้าเต็มสิบ ดังนั้น ท่านกำลังจะทำภารกิจหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ดาวเสาร์ธรรมชาติของท่านดึงไว้ก่อนใช่ไหมแล้วดาวพฤหัสบดีก็ยังไม่ได้ช่วยส่งเสริม ดังนั้นใครอยากจะทำอะไร อดทนอดกลั้น ค่อยๆใช้สติปัญญาไปนะคะ ค่อยๆใช้สติปัญญาไป แต่ความโชคดี ดาวพฤหัสบดีท่านเข้าสู่เรือนภพที่สอง ธรรมชาติของดาวพฤหัสบดีจะตรงข้ามกับดาวเสาร์ พฤหัสบดีคือตัวขยาย ดาวเสาร์คือตัวหุบ ตัวหุบ ดังนั้น พฤหัสบดีท่านไม่ได้แข็งแรงเลย ท่านท่านได้คะแนนนิดนึงคะแนนห้าเต็มสิบตำแหน่งประทางโหราศาสตร์คือคะแนนแค่ห้าเต็มสิบ ท่านก็ง่อนก็แง่นท่านก็เพียรพยายามที่จะส่งเสริมให้คุณหนึ่งเกิดประสบผลสำเร็จในเรื่องของรายได้ข้อสองในครอบครัวครัวเรือนคนในครอบครัวก็เพียรพยายามที่จะ หรือบางคน อาจจะมี คนในครอบครัวออกมาเพิ่มไม่ว่าลูกหลานลูกเขยลูกสะใภ้อะไรก็แล้วแต่แต่อาจจะไม่ได้ดั่งใจ ข้อต่อไปสำหรับใครที่กำลังสร้างลิขสิทธิ์บางสิ่งบางอย่างหรืองานตนเองบางสิ่งบางอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านภูมิปัญญางานทางด้านงานวิชาการก็ขอให้ ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆทำไป ถ้าบอกว่ามันจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า มันจะต้องรอไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะเข้าสู่ตำแหน่งที่โดดเด่นมาก แล้วเสาร์จะเข้ามาช่วยให้ดาวราหูขยับขยายบางสิ่งบางอย่างได้เจริญเติบโตยิ่งขึ้น แต่ แต่ช้าแต่ นี่คือคำทำนายในภาพรวมของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับทุกท่าน ชีวิตของท่านจะเจริญงอกงามจริงหรือเปล่า สิ่งที่ท่านกำลังมุ่งมา่ปรารถนาโอ้ท่านจะลงลุยเต็มที่เลย จะประสบผลสำเร็จมากมายเพียงใด อยู่ที่พื้นดวงชะตาส่วนบุคคล และท่านเกิดวันอะไรของราศีพฤษภลัคนาพฤษภฝากไว้ให้คิดค่ะ